สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวยนะคะ วันนี้เรามาคำนวณเต็งเลขเด็ดเลขเน้นสูตรเด็ดมาเลมาแล้วค่ะ สูตรนะคะก็จะเป็น 4 สูตรค่ะ สูตรแรกจะเป็นหลักพันรางวัลที่ 1 บวกหลักหน่วยรางวัลที่ 1 หลักหน่วยรางวัลที่ 3 บวกหลักพันรางวัลที่ 3 หลักพันรางวัลที่ 2 บวกหลักร้อยรางวัลที่ 3 และหลัก 10 รางวัลที่ 2 บวกหลัก 10 รางวัลที่ 3 ค่ะ ก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตร ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆค่ะ สูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดว่าเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะ สูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคยค่ะ เอาละค่ะ เราก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังของ 3 รางวัลของงวดก่อนหน้า เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรกันเลยค่ะ ก็จะได้เป็น 29คูณ14 เท่ากับ 406 หลักพันไม่มีใส่เลข 0 ค่ะ 84คูณ49 เท่ากับ 4116 และ 42คูณ36 เท่ากับ 1512 ค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะนั่นคือ 5 2 0 4 6 และ 1 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะก็จะได้เป็น0บวก6เท่ากับ 6 2บวก1เท่ากับ 3 4บวก5เท่ากับ 9 และ1บวก1เท่ากับ 2 ค่ะ เลขเด็ดคู่ชุดที่เราได้นะคะนั่นคือ 0406 4116 1512 6392 3924 5266 และ 5350 ค่ะ ในสูตรนี้นะคะก็มีด้วยกันทั้งหมด 2 รางวัลค่ะที่เข้านั่นคือ 5350 และ 6392 ค่ะ ตัวเลขที่เข้านะคะก็มาจากตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตรค่ะ เอาละค่ะ เราก็ทำการคำนวณเต็งเลขเด็ดมาเลให้ก่อนออก ในงวดที่ 21 สิงหาคม 2565 ดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ก็ทำการจับคู่หน้าคูณคู่หลังเหมือนเดิมเลยค่ะ เพื่อหาตัวเลขเดี่ยวและตัวเลขจากสูตร ก็จะได้เป็น 63คูณ92 เท่ากับ 5796 53คูณ50 เท่ากับ 2650 และ 77คูณ17 เท่ากับ 1309 ค่ะ เลขเดี่ยวที่เราได้นะคะนั่นคือ 6 9 5 0 3 1 2 และ 7 ค่ะ ตัวเลขจากสูตรนะคะก็จะได้เป็น5บวก6เท่ากับ11ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข1ค่ะ9บวก1เท่ากับ10ใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลข0 2บวก3เท่ากับ5และ9บวก0เท่ากับ9ค่ะ ในงวดที่21สิงหาคมเลขเด็ดคู่ชุดที่เราจะให้คุณนะคะก็จะได้เป็น57 96 2650 1309 6950 3127 1059และ3677ค่ะ ตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะแอดหวังทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเลขเด็ดเลขปังเลขเข้างวดต่องวดมาให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันในทุกๆงวดกันเลยค่ะสำหรับใครนะคะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย